เคล็ดลับระดับภัตตาคาร ละลายปลาจากช่องฟรีซง่ายๆใน ห้า นาที เพียงแค่ใส่สิ่งนี้ลงไป น้ำแข็งที่เกาะอยู่จะละลายเร็วมาก ไม่ต้องรอนานให้เสียเวลาเลย ขั้นตอนในการทำนั้นก็ง่ายแสนง่าย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Jayhiw ก็มีเคล็ดลับในการละลายปลาจากช่องฟรีซมาฝากทุกคนค่ะ มีใครเคยเป็นบ้างไหมคะ เวลาที่เราแช่ปลาในช่องฟรีซแค่คืนเดียวหรือสองคืน ปลาก็แข็งปกแบบนี้เลย จะนำมาทำอาหารก็ต้องเอาออกมาละลายก่อนล่วงหน้า สามสิบถึงสี่สิบ นาที ยิ่งถ้าเป็นปลาตัวใหญ่แล้วก็ต้องรอนานยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ละลายก็ช้าไม่ทันใจและเสียเวลารอมากๆ ใครที่ไม่อยากรอนานก็ให้ทำตามนี้เลยนะคะ และนี่ก็เป็นปลากระพงที่แช่ไว้ในช่องฟรีซสองคืน แข็งปกแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาละลายปลากระพงตัวนี้กันค่ะ อันดับแรกก็ให้นำเกลือมาโรยลงบนตัวปลาก่อน โรยเกลือทั้งสองด้านเลยนะคะ จากนั้นก็ใช้มือค่อยๆลงไปถู ตามทุกซอกทุกมุมทุกจุดเลยค่ะ ปลาตัวนี้ของ Jayhiw ค่อนข้างตัวใหญ่ ก็จะโรยเกลือเยอะหน่อยนะคะ แต่ถ้าปลาของใครตัวเล็กก็ไม่ต้องโรยเยอะค่ะ ใครที่ทำตามวิธีนี้ก็ไม่ต้องกลัวเค็มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องนำปลาไปล้างอยู่ดีค่ะ ปลาก็จะไม่เค็มแล้ว เมื่อถูด้วยเกลือมาสักพัก ก็จะสังเกตได้เลยว่าน้ำแข็งเริ่มละลาย น้ำแข็งที่เกาะอยู่บนตัวปลาก็เริ่มละลายออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ การที่เราใส่เกลือลงไป นอกจากจะทำให้น้ำแข็งละลายเร็วแล้ว เกลือก็ยังช่วยล้างสิ่งสกปรกต่างๆ ที่เกาะอยู่บนตัวปลาได้ด้วยค่ะ แต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ เลยปล่อยให้ละลายเอง ทำให้รอนาน จะนำไปทำอาหารก็ไม่ทันใจ นี่ค่ะทุกคน เมื่อถูเกลือมาสักพัก ลองนำนิ้วกดดู ปลาก็เริ่มนิ่มขึ้นมาแล้ว เห็นไหมคะ หางก็ขยับได้แล้วค่ะทุกคน ส่วนหางก็จะนิ่มเร็วมาก น้ำแข็งที่เกาะอยู่ตรงช่วงส่วนหางละลายออกไปหมดแล้วค่ะ ตัวปลาเมื่อลองนำนิ้วกดดูก็เริ่มนิ่มๆแล้วค่ะ หากน้ำแข็งละลายออกหมดตามที่ตัวเองต้องการแล้ว ก็สามารถนำปลาไปทำอาหารได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าปลาของใครตัวใหญ่หรือว่าแช่ช่องฟรีซมานานหลายวัน จนแข็งมากๆ ก็ให้เพิ่มขั้นตอนนี้ลงไปด้วยนะคะ นำน้ำส้มสายชูใส่ลงบนตัวปลาทั้งสองด้าน ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ นิดเดียวพอค่ะ Jayhiw ก็ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ใส่น้ำลงไป แล้วก็แช่ปลาในน้ำส้มสายชูแบบนี้ สาม นาที น้ำส้มสายชูนอกจากจะช่วยให้ปลาละลายเร็วแล้ว ก็ยังช่วยดับกลิ่นคาวได้ด้วยค่ะ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะคะ ตัวปลาก็นิ่มขึ้นมาเลย ไม่มีน้ำแข็งเกาะอยู่บนตัวปลาแล้วค่ะ พร้อมนำไปทำอาหารแล้ว วิธีนี้น่าทึ่งมากๆ น้ำแข็งที่เกาะอยู่บนตัวปลาละลายเร็วมากเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ชอบวิธีดีๆที่ Jayhiw นำมาฝากในวันนี้กันไหม แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ Jayhiw มีเมนูอร่อยๆ ทำง่ายๆ มาฝากทุกคนด้วยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปทำ Jayhiw จะนำปลาตัวนี้ไปล้างน้ำเปล่าออกให้สะอาด เพื่อล้างเกลือ ล้างน้ำส้มสายชู และล้างสิ่งสกปรกที่เกาะอยู่ให้ออกไปค่ะ เมื่อล้างจนสะอาดดีแล้ว ก็นำมานึ่งสัก ห้า นาทีค่ะ ระหว่างที่เรารอนึ่ง ก็จะมาทำเครื่องปรุงกัน วันนี้ Jayhiw จะใช้เป็นบ๊วยหนึ่งลูก จากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยเต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นก็คนให้น้ำตาลละลายค่ะ เม็ดบ๊วยตักทิ้งด้วยค่ะ จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะนำไปราดลงบนตัวปลาค่ะ หรือใครจะลองชิมรสชาติดูก่อนก็ได้นะคะ หากใครอยากได้หวานมากกว่านี้ก็ใส่น้ำตาลเพิ่มลงไปได้ค่ะ เปิดฝาออกแล้วก็นำน้ำบ๊วยที่เราปรุงเอาไว้ลงมาราดลงบนตัวปลาได้เลย จากนั้น Jayhiw ก็จะตกแต่งเพิ่มเติมด้วยการโรยข่าและพริกชี้ฟ้าลงไป ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ได้นะคะ จากนั้นก็จะนึ่งต่ออีกสามนาที รอจนปลาสุก แล้วก็ให้น้ำเครื่องปรุงต่างๆที่เราปรุงซึมเข้าไปในตัวปลาค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วก็เปิดฝาออกได้เลย เพียงเท่านี้เราก็จะได้เมนูปลากระพงแช่บ๊วยอร่อยๆ ทำง่ายๆ ทำกินที่บ้านเองได้แล้วค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ ใครจะเพิ่มเติมด้วยการตกแต่งใบขึ้นช่ายลงไปก็ได้ค่ะ หรือถ้าหากใครไม่อยากโรยข่าเหมือน Jayhiw ก็สามารถใช้เป็นขิงแทนได้ค่ะ เอาตามที่ตัวเองชอบได้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ชอบวิธีละลายปลาแบบง่ายๆที่ Jayhiw นำมาฝากในวันนี้กันไหม และหากใครคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อให้คนที่คุณรัก ได้รู้วิธีการละลายปลาแบบง่ายๆ ไม่ต้องรอนานให้เสียเวลากันด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยค่ะ และรอบหน้า Jayhiw จะมีสิ่งดีๆ อะไรมาฝากทุกคนอีก จะได้ไม่พลาดชมกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เดี๋ยว Jayhiw จะชิมให้ดูก่อนค่ะ หืม เนื้อปลานุ่มมากๆค่ะ มีความหอมบ๊วย หอมข่า อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน กินกับข้าวสวยร้อนๆ ฟินน่าดู